ครับผมต่อสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆอาจารย์ช่างทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตนั่งพากเอาเด้อมันมีเสียงเพลงรบกวนเด้อพี่น้อง นะครับคลิปนี้เรามาดูปัญหานะครับปัญหาของรีเลย์สตาร์ทนะครับ จากกรณีที่รีเลย์ไม่ทำงานเมื่อวานครับกับมีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ไอ นะครับหนึ่งสองห้า ไอ เด้อนะครับ เราไปเอารีเลย์มาใส่แล้วเกิดปัญหานะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูปัญหานะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็นรีเลย์เก่านะครับที่เราได้ได้เปลี่ยนออกแล้วนะครับแต่รีเลย์ใหม่ตัวที่เอามาใส่สร้างปัญหา นะครับถ้าหากเราไม่แก้ปัญหานี้นะครับ มีโอกาสทำให้อ่าส่วนอื่นของตัวรถนะครับพังเสียหายไปด้วยนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราไปรับชมปัญหากันก่อนนะครับ ครับผมเพื่อนๆอันนี้จะให้ฟังเสียงอย่างชัดเจนเลยนะครับได้ยินเสียงไดร์สตาร์ทไหมครับอันนี้ผมปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ผมปิดสวิตช์กุญแจเลยเด้อพี่น้องนะครับไดมันยังทำงานอยู่นะครับเวลาเปิดสวิตช์กุญแจรถมันสตาร์ทติดเลย นะครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ อ่าผมบ่ได้กดสตาร์ทมือเด้อพี่น้องเด้อมือนั่นถือกล้องอยู่นะครับ นี่มือถือกล้องอยู่นะครับมันก็เป็นอาการอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้นะครับ นี่คือปัญหาและก็อาการที่เราจะต้องทำการแก้ไขนะครับถ้าไม่ถอดขั้วแบต ก็ไม่ดับนะครับเพื่อนๆ แม่ถ้าขับรถไปนี่มันทำงานเองแบบนี้ถอดยังไงล่ะครับชิ้นส่วนถอดยากเหลือเกินนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นรีเลย์ตัวเก่าที่เราทำการเปลี่ยนออกนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นรีเลย์ตัวเจ้าปัญหานะครับ นี่เป็นรีเลย์ตัวเจ้าปัญหานะครับอันนี้เป็นรีเลย์ของเทียมนั่นแหละครับเพื่อนๆที่ซื้อมานะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการใช้รถด่วนนะครับ ด้วยความหวังดีก็เลยไปซื้อของเทียมมาใส่ให้นะครับ นะครับด้วยความหวังดีของเรานะครับเพื่อนๆของแท้มันต้องสั่งไงสั่งเป็นอาทิตย์ไง นะครับ ของเทียมต้องสั่งเป็นอาทิตย์ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะนะครับลูกค้าอยากได้รถไปใช้นะครับก็ต้องไปซื้อของเทียมมาพอซื้อของเทียมมาของเทียมเกิดปัญหาครับ เอาตีกลับไปเคลมไม่ได้ด้วยสิทีนี้นะครับ นะครับเอปัญหาก็คือของเทียมอ่ะเขาใส่ฟิวส์สิบแอมป์มานะครับเราไปเอาคีม คีมดึงฟิวส์สิบแอมป์ออกนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ฟิวส์สิบห้าแอมป์ไง นะครับปัญหาเกิดเลยทีนี้นะครับเคลมก็เคลมไม่ได้ของเขาเป็นตำหนินะครับเพื่อนๆนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกไว้ นะครับในคลิปแรกนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเรา ต่อระบบเข้าไปนะครับแค่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับรถสตาร์ทเลย นะครับ แค่ปิดสวิตช์กุญแจรถรถอ่ารถติดเครื่องติดเลยนะครับ พอเราปิดสวิตช์กุญแจรถมันก็จะทำการสตาร์ทอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ จนกว่าแบตจะหมดหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งจะพังไปนะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ อย่าว่าแต่ แบตหมดเลยครับเพื่อนๆไดสตาร์ทก็พังครับ เพราะว่าความร้อนมันสูง ทำให้แผ่นเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะแผ่นแม่เหล็กนะครับ แผ่นแม่เหล็กที่อยู่ในไดสตาร์ทมันหลุดล่อนได้นะครับ สายไฟที่ร้อนอาจจะเปื่อยและก็ไปแตะตัวถังแล้วก็เกิดไฟไหม้ได้ในที่สุดนะครับ อ่ามีส่วนทำให้แบตเตอรี่เสียด้วยนะครับ เพราะว่าจ่ายไฟออกตลอดเวลานะครับเพื่อนๆนี่เจ้าก็จึงเป็นสาเหตุนะครับ อ่าที่ทำให้ระบบของตัวรถพังนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับคลิปเมื่อวานที่ได้โพสต์ลงไปนะครับเพื่อนๆอ่ารีเลย์ตัวนี้นะครับ ตัวที่เปลี่ยนออกนะครับเพื่อนๆ อ่ามีอาการกดสตาร์ทแล้วแป๊ก แป๊กอยู่ที่ไดสตาร์ทอ่าแป๊กอยู่ที่รีเลย์สตาร์ทนะครับแต่ว่าไดไม่หมุนนะครับ พอเราไป อ่าทำการต่อตรงที่รีเลย์สตาร์ทนะครับไดทำงานปกตินะครับ นั่นหมายความว่ารีเลย์มันมีปัญหาแล้วแหละนะครับ อ่ารีเลย์เจ้าปัญหานะครับ เซ็งเลยครับ ตัวนี้ผมต้องซื้อมาทิ้งนะครับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าเลย นะครับเดี๋ยวผมจะผ่าออกให้ดูเลยนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวไหน นะครับที่จะเป็น ตัวทำให้ รีเลย์สตาร์ทมันค้างมันทำงานตลอดเวลานะครับ แล้วทีนี้ไอ้รีเลย์ตัวนี้นะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นเฉพาะตอนสตาร์ทครั้งแรกนะครับหรือว่าตอนเย็นๆรีเลย์มันเย็นนะครับ พอรีเลย์มันร้อนแล้วนะครับเราปิดสวิตช์แล้วก็เปิดใหม่ปิดสวิตช์แล้วก็เปิดใหม่อย่างนี้มันหายครับเอออย่างนี้ก็มีเว้ย นะครับมันแปลกครับ พี่น้องนะครับ อ่าเพื่อนๆบางท่านบอกเคาะๆนะครับผมลองแล้วนะครับมันไม่หายนะครับมันจะเป็นเฉพาะตอน รีเลย์อ่าไม่ร้อนนะครับรีเลย์เย็นปกตินี่แหละในอุณหภูมิปกตินะครับ พอรีเลย์ร้อนแล้วมันก็หายนะครับผมลองเคาะแล้วนะครับเพื่อนๆตามที่อ่าเพื่อนๆช่างได้บอกไว้นะครับ ให้ลองเคาะดูก่อนนะครับ ผมไม่เสี่ยงนะครับผมไม่เสี่ยงใส่ให้ลูกค้ากลัวครับกลัวไฟไหม้รถเขา ก็ผมเคาะไปเคาะมาหายนะครับพอเวลาอ่า เหมือนกับว่ารีเลย์มันอุ่นๆนะครับ รีเลย์มันร้อนแล้วมันก็อาการก็หายไปนะครับมันจะเป็นเฉพาะตอน อ่าตอนที่ระบบมันเย็นทั้งหมดแล้วนะครับไอตัวรีเลย์นะครับ โอ้ยนะครับ ก็ลองถอดดูแล้วนะครับ ก็ ถอดแยกชุดแยกชุดอะไรออกมันก็ไม่เป็นนะครับ ก็แสดงว่ามันเป็นอยู่ในตัวรีเลย์นะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ นี่แหละปัญหานะครับของเทียมนะครับ ถ้าเราจะไปสั่งก็ รออีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เพราะว่า อ่าอย่าง ในศูนย์น่ะนะครับ ในศูนย์เขาก็ต้องสั่งนะครับ ไปสั่งที่ศูนย์นั่นแหละนะครับ ศูนย์ ก็ค่อนข้างจะช้าด้วยนะครับ ศูนย์ก็สั่งของให้ช้าอีกกว่าจะนั่นนั่นนั่นนี่นี่อีกนะครับ กว่าจะได้ของโอ้ยรอนานนะครับ ก็เลยกะว่าจะใช้ของเทียม อ่าให้ลูกค้าใช้ไปก่อนแล้วค่อยไปสั่งของแท้ แต่ทีนี้มันไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าตอนอากาศเย็นๆนะครับ ปล่อยให้มันเย็นตัวลงมันก็ปกตินะครับ แต่ถ้า ถ้าถ้าปล่อยให้มันเย็นตัวลง มันจะมีอาการไดสตาร์ทค้างนะครับ พอร้อนมานะครับ พอร้อนมาแล้วมันก็หายนะครับ ตอนนี้มันหายแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงที่สตาร์ทแรกๆนะครับ มันมีอาการไดค้างนะครับ นี่แหละปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่า จะกินหมูสักเท่าไหร่นะครับ รู้ว่าตัวนี้เสียนะครับ รู้นะครับว่าตัวไดสตาร์ทนี่เสียนะครับ ครับก็รู้ว่าไดสตาร์ทเสียไอรีเลย์ไดสตาร์ทนี่เสียนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละนะครับ เราก็อยากให้จบงานนะครับ ถ้าของเทียมใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน แต่ทีนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ เคลมก็เคลมไม่ได้เด้อนี่นะครับ เอาไปเคลมเขาด่าตายห่าเลยนี่นะครับ เคลมไม่ได้นะครับ วันนี้เสียเงินฟรีนะครับ ต่อไปก็คงต้องไปสั่งของแท้ นะครับ ของแท้ทีเดียวให้มันจบไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เคสนี้นะครับ เป็นที่รีเลย์สตาร์ทนะครับ ทำให้ไดสตาร์ทค้างนะครับ แล้วก็จะเป็นเฉพาะตอนที่รีเลย์เย็นเท่านั้นนะครับ รีเลย์ร้อนปกตินะครับ รีเลย์เย็นไดสตาร์ทค้างเลยนะครับ อ่าแค่เปิดสวิตช์มันก็สตาร์ทเองแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีพี่ทุกเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ